ได้เวลาปลอมตัวตรวจตาละ จัดไปเลยค่ะ ท่านประธาน
ฮะนั่นมันอะไรล่ะครับท่าน นนนี่มัน ใหญ่ไม่ใช่
ว้าว แอป iSecurity ใช้งานดีจริงๆ ต้องไปบอกต่อวีระแล้วล่ะ นี่มันเป็นไปไม่ได้ ท่านมูราดผู้นี้ไม่รู้ว่าแอป iSecurity เป็นแอปอะไรงั้นเหรอบักกันนะ ยอนรับสายอยู่ใช่ไหม รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ iSecurity บ้างล่ะ
เอ๊ะ บางยอนผู้นี้ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับนายเลยงั้นล่ะ เป็นไปไม่ได้นะมาซาคา
ไม่เคยบอกเลยฮะ
งั้นอัจฉริยะผู้นี้จะบอกความสามารถของ iSecurity ให้นายฟังเองอ่ะ และฉันจะบอกว่าเลยนะว่าความจำนั้นน้อยพอๆกับเวลานอนของตูซะอีก จนนายต้องตกใจเลยล่ะ
ใครสนเรื่องของแกกันฟะ
เอาฟังก์ชันก็มีให้ใช้มากมายอ่ะ ก็อย่างเช่นสแกนไวรัสล้างแค้นหรือแม้กระทั่งเพิ่ม speed มือถือให้เร็วขึ้นอีก ขอรับประกันโดยบางยอนผู้นี้เลยครับผม รับรองบันเทิงบันเทิง ถ้าท่านอยากดาวน์โหลดลองมาใช้ก็ลองกดค้นหาคำว่า iSecurity มีให้กดดาวน์โหลดแล้ววันนี้ที่ Play Store หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ก็มีให้กดนะจ๊ะนะจ๊ะ
แล้วทำไมแกถึงไม่บอกให้มันเร็วกว่านี้ฟะ ถ้าเรื่องมันมาแบบนี้ก็ต้องรีบแจ้งมาสิวะโทษของการบอกข้อมูลช้า ฉันจะส่งคิวเรนไปตุ๋ยตูดแกซะ รับการสำเร็จโทษนี้ไปซะเถอะ
เอ๊ะ เมื่อกี้ว่ายังไงนะ อย่าทำเขาเลยนะตัว จัสเกเด
ดีจ้าทุกคน เราคีร่านะ เราใสๆน่ารักน่ารัก ฝากเนื้อฝากตาด้วยนะ เอ๊ะกลัวไม่ใช่นะเอ๊ะชุบ อุ๊ย เขาขอโทษ
นี่มันน้ำอะไรกัน แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ต้องลองชิม อืม ฮะกลิ่นชัดเจนมาก มันต้องอยู่แถวนี้นะนะ
อร่อย
<laughs> คู่ระดับตำนานพวกเราเนี่ย เจอศึกไหนก็ไร้พ่ายปะน้องดาวไปโชว์เทพกัน <laughs> สู้ๆนะเมียจ๋าพี่เป็นกำลังใจให้นะ จุ๊บๆจัดการมันให้ได้นะ
แล้วคุณคุณจะมัวซุกโป่งทำไมล่ะคะ ออกมาไอ้ขี้ขลาดเอ้ย
ไม่เอาหนูกลัว